ค่ะคุณผู้ชมคะเราก็แบกเป้ขึ้นหลังเนี่ยไปเที่ยวกับบขสบ่อยครั้งแล้วนะคะ แต่วันนี้ค่ะเราจะมาเจาะลึกค่ะ โดยมีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งค่ะ มาให้ความรู้เกี่ยวกับบริการขนส่งสาธารณะกันค่ะ ไปเลยค่ะเราไปเจอท่านผู้ใหญ่กัน ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านวุฒิชาติกัลยาณมิตรค่ะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดนะคะ หรือว่าทุกคนนะคะจะเรียกกันว่าบขสค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ท่านเนี่ยช่วยแนะนำบริการของบขสหน่อยอะค่ะ
ครับก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับบขสเนี่ยก่อตั้งมาเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ แปดสิบสาม แล้วครับ
แปดสิบสามแล้วค่ะ
ครับ แรกเริ่มเลยเนี่ยเราทำเรื่องของบริษัทเดินอากาศนะครับคือทำเรื่องเครื่องบิน
อ๋อ
แล้วตอนหลังเราก็มาทำเรื่องเรือแล้วหลังจากนั้นนะครับรัฐบาลก็มีนโยบายให้แยกกิจการทุกอย่างเนี่ยออกจากกันนะครับเราก็เลยมาจดตั้งบริษัทเรียกว่าบริษัทขนส่งจำกัดหรือ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ให้เดินรถจากกรุงเทพมหานครไปยังต่างจังหวัดทั้งหมดเนี่ยนะครับ
อ๋อค่ะ
แต่เพียงผู้เดียว
ให้ท่านช่วยแนะนำกิจกรรมต่างๆที่ผ่านมาของบขสหน่อยอะค่ะ
ครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินรถนะครับที่ที่ที่เรามีอยู่แล้วนะครับในหลายๆมาตรฐานกิจกรรมในการคืนกำไรสู่สังคมเนี่ยเราก็ทำหลากหลายรูปแบบถือว่าเป็นไฮไลท์ในเรื่องของการทำ
ค่ะ
ซี เอส อาร์ ของบขสเลยก็คือในเรื่องของในกรณีที่ทุกๆที่เนี่ยนะครับประสบไม่ว่าภาวะภัยอันตรายต่างๆอุทกภัยวาตภัยหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับบขสเนี่ยเราจะเสนอตัวเนี่ยเป็นแกนกลางสำหรับการขน
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
เครื่อง นะครับอุปโภคบริโภคต่างๆเนี่ยนะครับไปยัง
นำไปให้ผู้ประสบภัย
ใช่โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
แล้วนอกจากกิจกรรมแล้วเนี่ยสงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะก็จะมีการรณรงค์ต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลต่างๆวันหยุดยาวค่ะอยากจะให้ท่านช่วยอธิบายการรณรงค์หน่อยอะค่ะ
คืออย่างนี้นะครับว่าบขสเนี่ยรับหน้าที่ในเรื่องของขนส่งสาธารณะด้วยรถโดยสารขนาดใหญ่สิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่เราเนี่ยยึดถือปฏิบัติมาตลอดเลยอย่างแรกเลยคือในเรื่องของคุณภาพความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
สองคุณภาพการให้บริการอันนี้นะครับที่เรายึดถือมาตลอดนะครับเราเนี่ยนะครับมีมาตรการดูแลด้านความปลอดภัยเนี่ยเป็นสามมิติมิติแรกเลยด้านดูแลด้านความปลอดภัยของตัวรถ
ค่ะ
นะครับก็คือมีการตรวจเช็คสภาพรถนะครับให้เป็นไปตาม
อ๋อ ค่ะ
คู่มือของผู้ผลิตรถยนต์อันนี้เราทำตามบริษัทผู้ผลิตหมดซึ่งเรามี
อืม
ศูนย์ซ่อมนะครับและตรวจสภาพรถของเราที่รังสิตเป็นขนาดใหญ่มากเลยนะครับ
อืม
มิติที่สองในเรื่องของการดูแลด้านความปลอดภัยในขณะเดินทางนั่นคือเราดูในเรื่องของพนักงานประจำรถว่าจะเป็นเรื่องของสารเสพติด
อ๋อค่ะ
แอลกอฮอล์ ซึ่งเรามีกองแพทย์สำหรับตรวจสภาพพนักงานขับรถเนี่ยปีละสองครั้ง ดูในเรื่องของสมรรถนะการทำหน้าที่แล้วก็ในเรื่องของแอลกอฮอล์นี่เราตรวจทุกครั้งก่อนออกรถนั่นหมายถึงว่าก่อนพนักงานขับรถจะขึ้นจับพวงมาลัยทุกครั้งเนี่ยนะครับ
อืม ทุกครั้งเลยใช่ไหมคะไม่ว่า
ทุกผมยืนยันว่าทุกครั้ง
ไม่ใช่เฉพาะเทศกาล
ใช่ครับแต่ว่าช่วงเทศกาลเนี่ยเราออกมาทำให้ทุกคนเห็นว่า เราเนี่ย นะครับมีการเข้มงวดเรื่องนี้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่จะเดินทาง
ใช่ค่ะ
มิติที่สามด้านความปลอดภัย
ค่ะ
ในขณะอยู่ในสถานีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมารอขึ้นรถนะครับเรามีการ ส่งกำลังเจ้าที่รักษาความปลอดภัยทหารตำรวจเนี่ยคอยมาตรวจตรา มีการติดตั้งในเรื่องของกล้องวงจรปิดนะครับมีการติดระบบ จี พี เอส ที่จะควบคุมในเรื่องของความเร็วการเดินรถอะไรต่างๆอันนี้คือมาตรฐานความปลอดภัยที่เราเราพยายามใส่เข้าไป
อื ม
เรามาพูดถึงในเรื่องของคุณภาพการให้บริการถึงแม้พื้นที่นี้ค่อนข้างจะคับแคบนะครับแต่เราก็พยายามจัดโซนสำหรับนะครับพระภิกษุสงฆ์นะครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ผู้สูงอายุนะครับสตรีมีครรภ์เนี่ยนะครับเราก็พยายามจะช่วยดูแลเรื่องพวกนี้และอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นความภูมิใจอย่างยิ่งนะครับสำหรับหน่วยงานของเราที่เป็นโครงการนำร่องในเรื่องของการดูแลผู้พิการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่จอดรถการทางทางลาดชันสำหรับการขึ้นของรถวีลแชร์
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับการ จัดจุดเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์สำหรับผู้พิการนะครับแม้กระทั่งการสามารถสื่อสารกับผู้พิการที่ทางการได้ยิน
ค่ะ ค่ะ
ครับอันนี้เรามีเราเราทำไว้หมด
เราครอบคลุมทุกด้าน
ใช่ครับ
ค่ะเดี๋ยวสุดท้ายนะคะให้ท่านช่วยแนะนำสำหรับผู้ที่ไม่เคยใช้บริการของบขสเลยค่ะให้ท่านเชิญชวนมาใช้บริการของบขสค่ะ
ก็ต้องเรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับว่าสำหรับในส่วนของบขสเนี่ยนะครับ ลองมาดูรูปแบบการให้บริการมาตรฐานรถที่เอามาให้บริการขณะนี้เรามีรูปแบบใหม่ๆและภายในสิ้นปีนี้เราจะมีเรียกว่าการดูหนังเนี่ยเฉพาะที่นั่งเลยเรามีการเดินรถระหว่างประเทศถ้าสมมุติว่าท่านใดที่คิดว่า อยากหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองในเรื่องของการเดินทางระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปเวียงจันทร์
ค่ะ
นะครับของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือการเดินทางไปณกรุงพนมเปญนะครับหรือเสียมเรียบเนี่ยเรามีบริการรถโดยสารระหว่างประเทศเนี่ยนะครับให้ท่านได้ใช้บริการซึ่งเป็นรถมาตรฐานเรียกว่าใหม่ที่เราจัดออกมาสำหรับการให้บริการด้านนี้โดยเฉพาะนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่มีความประสงค์จะเดินทางนะครับสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่หมายเลขหนึ่งสี่เก้าศูนย์เรียกบขสนะครับซึ่งเป็น
ค่ะ
call center ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านมากๆค่ะที่มาช่วยแนะนำบริการดีๆนะคะแล้วก็รับรองค่ะมาบขสนี้ไม่มีเบื่อค่ะมีแต่ความสะดวกสบายค่ะขอบคุณท่านมากค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะและเดี๋ยวเราไปดูในช่วงหน้านะคะว่ามีสาระดีๆอะไรมาบอกค่ะ